สถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด เสนอข่าวสารจากปปช คุก สิบ ปี สามสิบ เดือน อดีตผอ.คลังเทศบาลเวียงคุก หนองคาย ปกปิดประกาศสอบราคา ห้า โครงการ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ ข่าวสารจากปปช ช่วง ปปชเพื่อประชาชน สำนักงานปปชเผยแพร่ความคืบหน้าคดีกล่าวหานางสุนทรสุทธิสาร หรือจันทร์คูเมือง เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง ในฐานะหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ เทศบาลตำบลเวียงคุก อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย กรณีปกปิดประกาศสอบราคาจัดซื้อจัดจ้างโครงการต่างๆ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำนวน ห้า โครงการ ซึ่งถูกคณะกรรมการปปช.ลงมติชี้มูลความผิดทางอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง วงเล็บหนึ่ง และวงเล็บสี่ แต่ความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง วงเล็บหนึ่ง และวงเล็บสี่ ขาดอายุความแล้ว สิทธินำคดีอาญามาฟ้องระงับไป เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าสุด ศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาค สี่ มีคำพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เดิม จำคุกกระทงละ ห้า ปี จำเลยให้การรับสารภาพ ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก สอง ปี หก เดือน รวม ห้า กระทง เป็นจำคุก สิบ ปี สามสิบ เดือน สนับสนุนโดย กองทุนปปช สมาคมสื่อช่อสะอาด พบทุจริต สกิดปปช โทร หนึ่งสองศูนย์ห้า